ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันในคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่เด่นล่างเหมือนเดิมนะครับ ก็เด่นล่างเหมือนเดิมเนาะก็ลงไปแล้วนะครับ ปรับคลิปเด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวที่ เอฟ ซี รอคอยนะครับ ก็ลงไปให้แล้วนะครับท่านเอสใด ที่รออยู่ถ้ายังไม่เห็นก็เข้าไปที่หน้าวิดีโอนะครับแล้วกด เลื่อนหาเอานะครับแอดก็ลงไปให้แล้วนะครับสำหรับเด่นล่างเนาะ เด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับแม่นๆเนาะ ก็ลงไปให้แล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นยังอยู่ที่เด่นล่างนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวช่องแอดจะติดแดงเนาะ ก็คำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่อง เอช chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็งวดนี้สัญจรนะครับสัญจรเนาะ สัญจรนะครับก็เบาๆได้ก็เบานะครับสัญจรเนาะ ก็ฝาก เอฟ ซี เข้าใหม่เข้าไปกดติดตามหน้าช่องให้ด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ เวลาแอดลงคลิปอะไรใหม่ๆก็จะได้เห็นนะครับจะได้เห็นถ้าท่านไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าไม่กดติดตามท่านก็ไม่เห็นผมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับสูตรเด่นล่างสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรเด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวครับ นี่วันที่หนึ่งทับสิบสองนะครับ ทับหกสิบแปดนะครับ ก็ยังอยู่ที่เด่นล่างเหมือนเดิมนะครับเด่นล่างเหมือนเดิมเนาะ เด่น ล่างนะครับ สามตัว มา หนึ่งตัวนะครับ ก็ลายมืออาจจะไม่สวยนะครับเขียนอาจจะไม่ตรงเนาะ ก็ เอสขับรถแก๊ปนะมือสั่นๆหน่อยนึงนะครับช่วงนี้ ก็ไปขับแก๊ปหาสร้างรายได้นะครับ รายได้ทาง YouTube ไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่นะครับตอนนี้ สองเดือนแล้วนะครับแอดยังไม่ได้ตังค์ ก็ต้องหารายได้ทางอื่นนะครับเสริมเนาะ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับแอดก็จะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกแปดเจ็ดเนาะ แปดเจ็ดนะครับสูตรนี้นะครับทำได้ เก้าได้แปดได้เจ็ดนะครับ ก็ออกแปดเจ็ดนะครับ ก็มาทั้งแปดมาทั้งเจ็ดนะครับสำหรับงวดนี้ ก็งวดถัดไปนะครับสูตรนี้นะครับทำได้ สาม สอง ก็หนึ่งนะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ ออกสองศูนย์นะครับก็เข้าไปที่เลขสองในตำแหน่งสิบล่างนะครับสิบล่าง ก็มาดู งวดถัดไปกันเลยนะครับสูตรนี้นะครับทำได้ เจ็ด หกแล้วก็ห้านะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ ศูนย์หกนะครับศูนย์หก ก็เข้าไปที่หกในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างเนาะ ก็มาดูงวดถัดไปนะครับ สูตรนี้นะครับทำได้หนึ่ง ศูนย์ เก้า ก็มาดูผลที่ออกนะครับ เก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่ง เข้าไปที่สิบหน่วยล่างนะครับสิบหน่วยล่างสำหรับงวดนี้นะครับ มาดูงวดถัดไปนะครับ สูตรนี้นะครับทำได้ เจ็ด หก ห้านะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ สองหกนะครับ สองหกเนาะ เข้าไปที่ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่าง ก็งวดถัดไปนะครับสูตรนี้นะครับทำได้ ห้า สี่ สาม ก็มาดูผลที่ออกนะครับ ห้า ศูนย์เนาะ ศูนย์ก็เข้าไปที่ อันนี้เข้าไปที่ห้านะครับในตำแหน่งหลักสิบล่างเนาะ สิบล่างก็มาดูงวดถัดไปกันเลยนะครับสูตรนี้นะครับทำได้สาม สอง หนึ่ง เลขที่ออกนะครับหกสามนะครับสามก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่างงวดถัดไปนะครับสูตรนี้นะครับทำได้ สองหนึ่ง ศูนย์ ดูเลขที่ออกนะครับ สามหนึ่ง ก็ออกไปที่เลขหนึ่งในตำแหน่งหลักหน่วย ล่างนะครับหน่วยล่าง งวดถัดไปนะครับสูตรนี้ทำได้นะครับแปด เจ็ด หกนะครับ ก็ออกนะครับ ห้าแปดนะครับ แปดก็เข้าไปหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่าง งวดถัดไปนะครับสูตรนี้นะครับทำได้สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ เจ็ด เจ็ดนะครับงวดนี้ก็หลุดไปนะครับงวดนี้ออกเบิ้ลหลุดไปนะครับ ก็มาดูงวดถัดไปกันเลยนะครับสูตรนี้นะครับทำได้ แปด เจ็ด แล้วก็ หกนะครับ วันนี้เลขออกอะไรนะครับ หกหนึ่งนะครับหกก็เข้าไปที่สิบล่างเนาะ สิบล่างนะครับ ก็งวดถัดไปนะครับสูตรนี้นะครับทำได้ เจ็ด หก ห้า ก็มาดูผลที่ออกนะครับงวดนี้ออกที่ แปดเจ็ดนะครับ ก็เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่าง งวดถัดไปนะครับสูตรนี้นะครับทำได้ห้า สี่ สามนะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ สามเจ็ดนะครับงวดที่แล้วก็ยังเดินเข้าต่อเนื่องนะครับ เข้าต่อเนื่อง ก็มาดูงวดนี้กันนะมาดูงวดนี้กัน ก็งวดนี้นะครับสูตรนี้นะครับทำได้สี่ สามแล้วก็สองนะครับ ก็เดินยาวนะงวดนี้ก็มาที่ แปดกับเจ็ดเนาะออกแปดเจ็ดนะครับ วันนี้มาที่สองนะครับออกสองศูนย์นะครับ วันนี้มาที่หกนะครับ ออกศูนย์หกนะครับ ออกที่เก้าหนึ่งนะครับงวดถัดไปนะครับสูตรนี้ ได้ที่หกนะครับออกสองหก งวดถัดไปนะครับสูตรนี้ทำได้ห้านะครับออกห้าศูนย์นะครับ วันนี้เข้าไปที่สามนะครับออกหกสามนะครับ งวดถัดไปนะครับสูตรนี้ทำได้ สองหนึ่งศูนย์มาที่หนึ่งนะครับมาที่ออกสามหนึ่งนะครับ งวดถัดไปนะครับสูตรนี้เข้าไปที่แปดนะครับออกห้าแปดนะครับเข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดถัดไปงวดนี้หลุดนะครับ ออกเจ็ดเจ็ดหลุดเนาะ มาที่งวดถัดไปนะครับ เข้าไปที่หกในตำแหน่งสิบล่างนะครับ งวดถัดไปนะครับสูตรนี้ทำได้เจ็ด หกห้านะครับ เข้าที่เจ็ดในตำแหน่งหน่วยล่างนะครับ งวดถัดไปนะครับสูตรนี้เข้าไปที่สามนะครับในตำแหน่งสิบล่างเนาะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง ทับสิบสองทับหกแปดนะครับ ลงให้ วันที่ ยี่สิบสี่ทับ เอ็ดทับหกแปดนะครับ ก็ตามต่อนะครับงวดนี้สำหรับสูตรเด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับแม่นๆเนาะ ก็ฝากไว้ให้ เอฟ ซี พิจารณานะครับสำหรับสูตรนี้นะแม่นๆเนาะ ก็ เป็นสูตรที่แอดคิดค้นมาเองนะครับ ก็เดินดีนะครับเดินดีเดินยาวนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ ท่านใดสนใจ สนับสนุนช่องก็มีหมวด Super Thanks อยู่ฝั่งขวามือนะครับ สนใจเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องก็ สมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ ก็แอดจะทำคลิป ดีๆเด็ดๆให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ